นักรบก็นักลบนักลีนักรบก็มีนักลบก็มีนักรบม,มีโอกาสที่จะชนะค่าสึกได้นักลบ มองไม่เห็นทางที่จะชนะค่าศึกเลยเลยนักบวชต้องสมัครเป็นนักรบ,บวชก็คือนักบเป็นนักหลบไม่ได้เข้ามาในวงการในสถาบัน ของนักบวชก็คือเข้ามาในวงการนักรบนั่นเองคำวารบรบทีนี้ไม่ใช่จะไปชนะมุ่งชนะท่านผู้หนึ่งผู้ใดมุ่งชนะเราเองนักบวชนับตั้งแต่พระพุทธเจ้าประสาวกของพระพุทธเจ้าเป็นนักรบทั้งนั้น มุ่งในการที่จะรบกัดเจ้าของเองรบกัดตนเองเพราะภายในจิตในใจมีสิ่งที่เป็นค่าศึกอยู่มากนักบวชก็คือนักรบที่ชนะค่าศึกที่กวนบ้านกวนเมือง กวนจิตกวนใจไม่ให้จิตใจมีโอกาสได้พักผ่นไม่มีไม่ให้จิตใจมีโอกาสได้สงบต้มเย็นเพราะข่าศึกมันควรอยู่เสมอข่าศึกที่กวนจิตกวนใจนี้ นักรบมีโอกาสที่จะเอาชนะได้ถ้าหากว่าเป็นนักรบมีผิมีแต่ที่จะแพ้ปราชัยอย่างเดียวเพราะไม่มีโอกาสที่จะประหารค่าสึกมันมีแต่หลบมันมีแต่ยอมแพ้ยอมยกทงขาว คาสึกมันกวนจิตกวนใจและมันกวนเสมอคาสึกที่เคารพกันเขายังมีการพักรบยังมีการพักผ่อนและบางทีพักเป็นหลายหลายวันเป็นเดือนก็มีแต่คาสึกที่มันรบที่มันกวนจิตกวนใจนี้ มันไม่มีเวลาพักผ่อนตั้งแต่เช้าตื่นขึ้นมาบางทีมันกวนตั้งแต่ไอต,ตื่นนอนตื่นมาเมื่อไหร่มันกวนเมื่อน,นั้นสารพัดอาวุธที่มันจะเอามาประหัสประหารจิตใจส,รรสิ่งที่เราชักสิ่งที่เราชัง ถ้าศึกมันเอาสิ่งที่เรารักและเราชังนี้ละ่ะมากวนจิตกวนใจเป็นอาวุธที่จะประหัประหารจิตใจของเราอยู่เป็นประจํานักบวชนักรบจะต้องมีอาวุธคือธรรมนักบวชนักรบจะต้องมีอาวุธคือสติสติธรรม สมาธิรมปัญญาธรรมนักบวชจะต้องมีอาวุธคือศีลเป็นอาวุธศีลเป็นอาวุธธรรมชาติศีลประหารฆ่าสุกที่กวนใจธรรมชาติสมาธิเป็นธรรมเครื่องประหารฆ่าสุกเพื่อที่กวนใจธรรมชาติสติปัญญา เป็นธรรมเครื่องประหารเป็นธรรมอาวุธเครื่องประหารค่าศึกคือกิเลสเครื่องกวนใจกิเลสมีอย่างยาบอย่างกลางอย่างละเอียดธรรมอาวุธที่จะมาประหารค่าศึกก็มีอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดกิเลสอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียด มองไปข้างนอกไม่เห็นเพราะขี้เลสมันอยู่ในจิตมันอยู่ภายในจิตในใจของเรานี้เพราะพทธเจ้าท่านจึงสอนเห้น,นอกมาดูจิตเสมอมันก็จะเห็นเดี๋ยวมันเอาอันนั้นมากวนเดี๋ยวมันเอาอันน้นมากวนเอาของอะไรต่อมีอะไรก็ไม่รู้กวนซ้ำกวนซ่าสิ่งอันเดียวกัน วันนี้มันมาเอากูเอามากวนพรุ่งนี้มันก็เอามากวนอีกวันมาลืนมันก็มากวนอีกมันไม่ได้เอาของนอกโลกสิ่งที่เราตาไม่เห็นมันเอาสิ่งที่เรารักมากวนมันเอาสิ่งที่เราชังมากวนธรรม,มาวุฒคือสติคือปัญญาจะต้องศึกษาให้แจ่มแจ้ง สิ่งที่กิเลสเอามาควนจิตควนใจของเรนั้นถ้าหากว่าเราศึกษาทำเสมาวุฒิของเรามีกำลังพออาวุธที่กิเลสมันเอามาประหัตประหารเราอาวุธอันนั้นจะสลายตัวไปอาวุธอันนั้นจะหมดสภาพไปสลายตัวก็ใช่หมดสภาพก็ใช่ เนื่องจากว่าสติปัญญาธรรม,มาวุธของเรามีกำลังเหนือกว่าแล้ต้องพีตสติผลตปัญญาของเราอยู่เสมอสัจธรรมอริยสัจเป็นธรรมที่จะฝึกปัญญาของเราให้มีความแหลมความคมและความละเอียดสัจธรรมอริยสัจธรรม เป็นธรรมที่จะผลจะรับสติปัญญาของเราให้มีความแหลมความคมยกอริยสัจธรรมมาเป็นหลักเป้าหมายแล้วเอาจิตของเราเข้าไปเกี่ยวข้องเอาจิตของเราเข้าไปเกี่ยวข้องอยู่ในวงอริยสัจนั้นเหมือนกับผู้ที่เขาฝนมีดรับมีด เขาเอามีดถูก็หินถูก็หินสัมผัสอยู่ก็หินอย่างนั้นผลระออกมาก็คือมีดนั้นมันคมสติปัญญาของเราจะมีความแหลงความคมสามารถที่จะประหารสิ่งทิ่อาวุธที่เป็นของฆ่าศึกได้นี่ต้องอาศัยสัจธรรมนี่หล่ะเป็นธรรมเครื่องฝนสติผลปัญญา มองอริยสัจธรรมมองที่ไหนนี่มองเข้ามาหาผมหาขนหาเล็บหาฟันหาหนังเพราะอันนี้ล้วนแต่เป็นอริยสัจทั้งนั้นอันนี้ล้วนแต่มีสัจจะมีความจริงของเขาทางนั้นแต่ละอย่างแต่ละอย่างนี่ล้วนแต่เป็นของเกิดล้วนแล้วแต่เป็นของเปลี่ยนแปลงล้วนแล้วแต่เป็นของที่จะต้องสลาย จะช่้ส่วนอันไหนอันไหนทั้งหมดที่เกิดขึ้นไม่มีไม่เปลี่ยนแปลงไม่แตกสลายไม่มีในกองอาเรยสัตว์กองนี้คาว่าชาติความเกิดชาติความเกิดก็คือตัวนี้มันเกิดตัวนี้มันเกิดก็คือตัวนี้แหละเป็นกองตัวอริยเป็นกองอริยสัตว์ไม่ต้องไปรูปทำลังเลสงสัยตำรับตำราที่ไหนนี่ ธรรมอาวุธนี่มันไม่อยู่ในตำรับตำรามันอยู่ในกองเกิดกองเก่กองตายกองนี้สจาธรรมเี่ที่เป็นธรรมขัดเกลาจิตใจให้ให้มีความสว่างกระจ่างแจ้งมีความแหลงความคมมันมีอยู่ในในกองเกิดกองเก่กองตายกองนี้เบินก็ดูมาลงไปตั้งแต่ศรีรษะลงไปหาท่านั่งก็ดูลงไปรอบภาอบ ตั้งแต่ศีรษะไปหาเท้าอยู่ในริยาบทก็ดูลงไปในกองนี้ดูผมก็เป็นเส้นเ้นดูขนก็เป็นเส้นเดูเล็บก็เป็นเกล็ดเก็ดดูฟันก็เป็นซี่ๆีดูหนังก็เป็นแผ่นแนดูเนื้อก็เป็นเนื้อดูกระดูกก็เห็นเป็นกระดูกดูเส้นดูเอ็นก็เห็นเป็นเส้นเป็นเอ็นดูให้มันชัดในกองสัจธรรมอันนี้ชาติความเกิดทุกอย่างมันเกิดขึ้นทุกขณะและมันก็เปลี่ยนแปลงทุกขนาและมันก็สลายทุกขนา จะว่าส่วนใดส่วนหนึ่งมีความคงที่มีความคงตัวมีความเป็นแก่นเป็นสารสักขนาดเดียวก็ไม่มีนี่จึงว่ากองนี้เป็นกองอนิจจังกองทุกขังกองอนัตตากองอริยสัจกองใจกองไตรักให้อย่างจิตเข้าหากองสัจธรรมกองนี้ในเมื่อจิตของเราแจ่มแจ้งในกองสัจธรรมกองนี้นั้นนะสติปัญญาของเราแจ่มแจ้งขึ้นเอาแหละขึ้นแล้ว นี่ในเมื่อสติปัญญาของเรามีกําลังใส่แก่แจ่มแจ้งในกองอริยสัจธรรมอันนี้แล้วทีนี้กิเลสมันจะเอาอะไรมาเป็นอาวุธมาซ้ำม,มามาเสียบมาเตะมามันมาม,าม,ามาาดแทงจิตใจของเรากิเลสที่มันเอาอาวุธมีเป็นมันได้อาวุธมันไม่ได้อาวุธจากที่อื่นมันเอาอาวุธที่มีอยู่ในเรานี่เอง ผมก็มีอยู่ในเราขนก็มีอยู่ในเราเรบก็มีอยู่ในเราฟันก็มีอยู่ในเราหนังก็มีอยู่ในเราของเกิดของแก่ของตายมีอยู่ในเราทั้งนั้นกิเลสมันเอาอันนี้แหละเป็นอาวุธของมันทําไมมันจึงเอาอันนี้เป็นอาวุธขอยปหัประหัตประหารจิตใจของเราได้ด้วยได้ก็เพราะว่าเรายังไม่จำยังไม่แจมแจ้งในกองในกองอริยสัจกองนี้กองเกิดกองนี้กองแก่กองนี้กองตายกองนี้ยังไม่แจมแจ้งถ้าหากว่าแจมแจ้งแล้วนี่กิเลสมันหมด มันหมดอาวุธอาวุธตัวก็มันมันมันหมดสภาพหมดสภาพเพราะสติปัญญาธรระสติไปปัญญาไปของเบานี่มีกําลังพอนี่อาวุธของกิเลสมันก็เต็มโลที่มันเคยจะเหตุประหัตประหารเราแต่อันนั้นอาวุธอันนั้นมันหมดสภาพแล้วหมดสภาพเพราะในในสติปัญญาเพราะทมอาวุธของเรามีกําลังเหนือกว่า จึงให้พากันตื่นตัวอยู่เสมออย่าพากันอยู่อย่างหลับเดินยังงก็เดินอย่างหลับนั่งสมาธิก็นั่งอย่างหลับไม่นั่งอย่างตื่นไม่เดินอย่างตื่นอยู่ในริยาบทใดๆต้องตื่นอยู่เสมอตื่นในกองนี้อยู่ในกอง,งอนนนอนนเกิดกองแก่กองตายกองน,นี้พระพุทธเจ้าก็เป็นพระสาวกของพระพุทธเจ้าพ้นจากกองเกิดพ้นจากกองแก่กองตายพ้นจากของเกิดของแก่ของตายอันนี้ได้พาะ พระพุทธิเจ้าและภาษาวกของพระพุพธิเจ้านั้นก็มาแจ่มแจ้งในอริยสัจจะธรรมในกองเกิดกองแก่กองตายกองนี้เองไม่ใช่ไปหาแจ่มแจ้งที่อุดอ,อกจึงอย่าพากันรูปคำลังเลสงสัยความจริงมันเป็นอย่างนี้ถ้าหากว่าไปรูปคำลังเลสงสัยลนะ่ะมันก็ลูปตรงนั่นมันก็คำตรงนูน้นมันหาความจริงจังเข้าหาจุดที่จะเป็นไปเพื่อการขัดเกาถอดถอนกิเลสมัน มันมันไม่มันไม่จริงจังในการที่จะไอ้ไอย่างจิตอย่างใจเข้าไปถึงจุดนั่นเดี๋ยวก็ไปจุดโน้นเดี๋ยวก็ไปจุดโน้นเดี๋ยวก็ไปไหนต่อไปไหนน,นั่นนั่นนะท่านจึงว่าลูกครัมศีรพัสศีรพัสก็ลูกครัมไม่มีความจริงจังเข้ามาหาจุดกองอริยสัจจะทํากองนี้ไม่ต้องไปลังเลสงสัย อย่าไปลำเลียงเลยสงสัยอย่าไปคิดถึงตำหลับตำลาอย่าไปคิดถึงที่ไหนเราติดอะไรเราหลงอะไรเราก็ต้องแก้ตรงที่เราติดเราต้องต้องแก้ที่เราหลงเรารักอะไรเราชังอะไรก็ต้องแก้ตรงที่เรารักเราชังนั่นกิเลสตัณหามันมันเอาอะไรมาเป็นค่าสึกกวนจิตกวนจิตกวนใจเราก็ต้องทําให้แจ้งสิ่งที่กิเลสตัญหามันเอามาเป็นอาวุธเครื่องกวนจิตกวนใจของเรานั่น แล้วเราจะไปหาที่ไหนตำราที่ไหนมันมากวนจิตกวนใจเราไม่ต้องไปสนใจสนใจในกูสิ่งที่มันเป็นข้าสึกกับเราเดี๋ยวอยู่อยู่มันกวนจิตกวนใจของเราอยู่ถ้าาก็เราไม่จริงจังเข้าในจุดที่มันกวนจิตกวนใจของเราเราก็จะไม่มีโอกาสที่จะทําลายอาวุธของกิเลสให้หมดสภาพในที่สุดเราก็กลายเป็นคนหมดสภาพไม่มีสภาพไปนักลบไม่มีสภาพ นักรบหมดสภาพก็กลายเป็นนักหลบนักเลีกนักนักเกิดนักแก่นักตายนักลบนักเลีกนักเกิดนักแก่นักตายนักตาภายเด็กองกระดูกนักเกิดนักแก่นักตายนักตาภายแต่ของตายเกิดมาก็ได้อคอไเอา ของตายแขวนคอเกิดมาก็อของตายแขวนคอเกิดมาก็อดของตายแขวนคอนี่แหละนักลบมันเป็นอย่างนี้ลบจากสัจธรรมของจริงนักลบมันต้องตรงไหนเป็นสมรภูมิกาะโดดเข้าจุดนั้นเดือนสว่างเดือ,อ,อดนหายเดินจะรมจะนู่นสี่ทุ่มห้าทุ่มนู่น นั่งภาวานาจนสว่างกะที่มันเห็นมันเห็นทุกนเนี่ยเนี่ยจะหาคิดเป็นทุกที่ไหนทุกในอริยสัจเหรอถ้าหากว่าเราไม่มองเข้าเข้ามานี่ลนะ่ะมันไม่มีโอกาสที่จะเจอน้องเข้ามาน้องเข้ามารวงเข้ามารวงเข้ามารวงเข้ามา ให้มันมาอยู่ในกองทุกเงี้กองเกิดกองตายกองเกิดกองตายกองเกิดกองตายกองนี้เดินไปทางไหนก็เห็นเราเดินไวเห็นขาเดินไปขามันมีอะไรมันมีกระดูกมันมีเส้นมีเอ็นมันมีเนื้อแล้วมันก็มีหนังห่อเอาไว้ตรงไหนมันก็มือไอ้มันก็มีเส้นมีเอ็นแล้วมีเนื้อมีหนังห่อไว้ทั้งนั้นหนังมันสวยไหม เนื้อมันสวยไหมเส้นเอ็นมันสวยไหมกระดูกมันสวยไหมนี่ถ้าหากว่าเห็นแล้วมันตรงไหนมันก็เจหาเอตรงไหนมันก็เจมันก็เห็นหมดเห็นจุดใดจุดหนึ่งมันหักเห็นไปหมดเพราะกระดูกมันก็เป็นกระดูกมอนกันหนังก็เป็นหนังมอนกันเนื้อก็เป็นเนื้อเหมอนกันดินก็เป็นดินมอนกันน้ําก็น้ำมอนกันลมก็ลมมันไฟลมก็ลมมอนกันไฟก็เหมือนไฟเหมอนกันให้มันแจ่มแจ้งล่ะมันต้านหลอดมันเปิดเผยหมด ถ้าหากว่ารู้ไม่แจ่มแจ้งจะรู้สักกี่เท่าไหร่ก็ช่างเถอะมันก็ลูกคำดูอยู่นั่นลหละรู้แจ่มแจ้งรู้เจรยยรู้ลูกขณะเดียวเท่านั้นล่ะแจ่มแจ้งไปหมดทำลายดิอาวุธของกิเลสให้หมดสภาพอาวุธของกิเลสก็ครอบครคือกองเกิดกองตายกองนี้กองดินกองน้ำกองลมกองไฟกองนี้กองนี้จังกองทุกขันกองนักตากองนี้กองกองสัจธรรมกองอริยสัจธรรมกองนี้ล่ะ าเรายังไม่แจ่มแจ้งแล้วกิเลสมันเอาสัจธรรมที่เรามีอยู่นี่อันนี้แหละมาเป็นข้าสึกดราของเรล่านี้สุเสียเปใน,นหมดยุคหมดสมัยที่ไหนความเกิดก็ยังมีความแก่ก็ยังมีความตายก็ยังมีทุกข์ัตรย์ยังสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วเอยแล้วในหมดยุคหมดสมัยมันไม่หมดเป็นดอกในเมื่อสัจธรรมเป็นทําเครื่องประหัตประหาร กิเลสสัจธรรมเป็นทำเครื่องทําลายอาวุธของเกิเลสให้หมดสภาพยังมีอยู่มาผลที่พานในยังสมบูรณ์บริบูรณ์ไม่ไม่ขาดยุคข,ขาดสมัยให้พากันจริงจังลงไปเชื่อมัน่นลงไปร่างกายอันนี้มันมันก่อยหาอะไรที่จะเป็นแก่นสารหาอะไรที่เป็นตัวตนของเรามันไม่มี มันเสียไปทุกวันเสียไปทุกวันเสียไปทุกวันที่มันเสียไปทุกวันในมันล่นแลไรยังว่าเป็นตัวเป็นตนเราของเราเหลอมันหมดไปหมดไปหมดไปที่มันมีอยู่นี่มันกินเข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไปมันยังมีนะเดี๋ยวนี้ไอ้กินเข้าไปของเราเลยมันกองดินกองอุจจาระดีๆนี่กินเข้าไปแล้วมันเป็นยังไงก็ยังว่าเป็นของเราของเราของเราของทิ้งกองดินกองน้ำกองลมกองไฟ กองตายดีๆนี่ข้าวก็ตายปลาก็ตายปูก็ตายหมูก็ตายไก่ก็ตายผลไม้ก็ตายพักยาตายทั้งนั้นเอามารวมเป็นกองคนกองสัตว์อุบายที่จะทําลายความยึดความถือนี่เอาใบใช้ให้หมดเพลิขึ้นมาเพลิขึ้นมาเพลิขึ้นมาทำอาวุธไม่ใช่จะไปหยิบยืมจากพระพุทธเจ้า ธรรมาวุฒิไม่ใช่จะไปหยิบยืมจากตำนักตำราภาษาของที่ไหนธรรมาวุฒิมันต้องเพิดขึ้นจะในเรานี่ยจึงเป็นของเราธรรมาวุฒิยืมเขามานะเป็นของยืมเป็นของปลอมธรรมาวุฒิเป็นของแท้มีปฏิธิภาพนี่มันต้องเพิดขึ้นมาเองและเป็นสมบัติของเป็นของเราเองเพิดขึ้นมาเองเป็นสมบัติของเราที่ชอบทำอยู่มากด้วยกันหลายองค์หลายท่าน ต่างองค์ต่างพากันจริงจังต่างองค์ต่างพากันจริงจังอย่าไปเจิดไปเจอ้ออย่าเผลอโดดถึงว่าอะมีนาทีมีการง,งานอะไรก็ช่างเถอะอันนั้นเป็นเรื่องของโลกทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านไปทั้งนั้นอะไรมาแล้วมันผ่านไปอะไรมันมาแล้วผ่านไปผ่านไปทั้งนั้นที่มาแล้วไม่ผ่านไม่มีที่ เกิดแล้วไม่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 ดับไม่มีที่มันผ่านเข้ามาแล้วสัมผัสสัมพันธ์มันไม่ผ่านไปนี่มีจึงว่าอย่าไปสนใจสิ่งที่ผ่านไปแล้วอย่าไปสนใจสิ่งที่ไม่มาถึงเกี่ยวข้องเฉพาะปัจจุบันเกี่ยวข้องเฉพาะปัจจุบันนี้นี่กองทุกกองทุกเป็นกองอยู่ตรงนี้กองแก่กองตายมันกองอยู่กองนี้กองทุกกองแก่กองตายกองนี้หรือกองเรากองเราเหรอ มันแก่ทุกวันมันมันตายมันตายอยู่ทุกวันแล้วยังจะว่าเป็นกองเราอยู่เลยถามเราถามเราจี้เข้าไปเพื่อให้ตูกิเลสมันที่มันยึดมันอ่ะมันยอมจำนนมันยอมจำนนคือยังไงมันแจ่มแจ้งขึ้นมามันลูกคำมันลูกคำ มันไม่แจ่มแจ้งนั่นแหละกิเลสมันยึดยึดให้มืดหมดปุญ t h ร g ายึดให้มืดศึกษาเข้าศึกษาเข้าศึกษาเข้าแจ่มแจ้งขึ้นมาอำนาจของกิเลสคือความมืดที่มันยึดจนมันสลายไปทันทีและจะเอาอะไรมาครอบถ้าหากว่าไม่อันมันอันนี้ไม่ครอบเราจะเอาอะไรมาครอบถ้าหากว่าอันนี้ครอบเราไม่ได้มันจะมีอะไร เดี๋ยวก็คนนั่นตายเดี๋ยวก็คนนั่นตายเดี๋ยวคนนั้นตายเดี๋ยวคนนั้นตายในโลกอันนี้คนเกิดมาตายเท่าไหร่แผ่นดินอันนี้มันสูงมาเป็นเป็นหมื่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 นเป็นนันล้านกิฟตฟิตนี่คนละตับคนละสัตว์คนละสัตว์เกิดตายทัาผมทังผมปดมนี่มันกองดินดีๆนี่ กองดินและคนที่คนที่เกิดมาใหม่คนที่เกิดม,ม,มาใหม่ก็กินเศษขวดสัตว์และคนที่ตายไปนั่นน่ะกินแผ่นดินก็กินเศษคนกินเศษสัตว์ที่เกิดมาอปนปัณิตาเดเป็นต้นไม้ขึ้นมาเป็นผลและไม้ขึ้นมาเป็นผักเป็นหญ้าขึ้นมากองคนกองสัตว์มันทับถมกันขึ้นมาล,ละล่ะอันนั้นที่ว่าเศษคนเศษสัตว์เราก็ยังนีอร่อยหนอแท่หนอของเรา กินเข้าไปยไปา,าไปของเรากินข้าไปของเราของเราอะไรมันต้องกินทุกวันเพิ่มเติมเข้าไปทุกวันหมดไปทุกวันหมดไปทุกวันนั่นใจมันก็จะองอาจกล้าหาญขึ้นมามันหนักมันเนื้อหนักตัวมันมืดมนอนดมืดมนอนดการมันก็สว่างขึ้นมามันหนักแก้งหนักขาหนักเนื้อหนักตัวมันก็เบาขึ้นมากายเบาจิตเบา โดยยังก้มมันลอยไปนี่ต้องแต่งต้องแต่งต้องแต่งบาง,งทีแขวงแขงแขน่อมยิเดมันไปยิ้มเโอ้สหายมาแล้วสหายมาแล้วเสี่ยวเสี่ยวมันว่ามันไม่ได้ว่าคุณฆ่าศัตรูที่จะประหารมันสรงใจไปคิดถึงอันนั่นอันน้นจะสรงใจไปคิดถึงท่านผู้หนึ่งผู้ใด อย่าส่งใจไปคิดว่าผู้นั้นดีผู้นั้นไม่ดีผู้นั้นเิตผู้นั้นถูกอย่าสไปส่งใจเรื่องของกิเลสมันเรื่องของความบ้าของเจ้าของเรื่องของความวุ่นวายทุ่งสร้างของเจ้าของเรื่องของกิเลสเจ,จ้าของทางนั้นไม่สนใจอะไรกับคนอื่นนั่นแหละกิเลสมันกวนใจใจมั่ยล่ะกิเลสมันไม่กวนใจเรานัง่งเราก็สบายนอนอยู่เราก็สบาย ทำยังไงเราก็สบายใครจะเป็นยังไงกับหลุของเขานี่โจเป็นนัก,กรบเป็นักลบไม่ใช่หลบอยู่ทีหูหเหลยเระอย่เนี่ยวันเร็วจะเรียกอภินอนคุนลกลกลกเหรอาลกประดังสมาธิไม่ใช่วชาสมาธิแบบนักรบ สมาธิต้องแบบนักโรบใจไม่ล่ะใจของเราเนี่ยมันต้องคมต้องแหลมต้องเฉียบอะไรผ่านมาอะไรผ่านมาอะไรผ่านมามันขนะที่มันผ่านมันแจ่มแจ้งทันทีไม่ต้องไปอนิจจังทุกขังอนันตาไม่ต้องไปพิจารณาอะไรนั่นต้องเป็นอย่างนั้นมันจึงทันกับกิเลสถ้าหากว่าไม่แจ่มแจ้งกิเลสมันเอาซะก่อนแล้วผ่านมานั่ยกิเลสมันเอาซะก่อนแล้ว ที่ว่าอะไรผ่านมามันต้องชัดในสิ่งที่ผ่านมาทันทีไม่ไปต้อหนึ่งไม่ต่ไม่ต้อ, 1, 1> ไ,ตอไปหนึ่งสองสามถ้าว่าหนึ่งสองสามไปทางกิเลสกันกิเลสมันไม่ได้นับใช่ไหมล่ะมันนับหรือเปล่าหนึ่งสองสามแล้วมันจะเกิดอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นนะทางเครื่องที่จะชนะกิเลสมันจะเปหนึ่งจะมีหนึ่งมีสองมีสามไม่ได้มันจึองเจิ้งต้องร,รวดเดียวต้องแหลมต้องเค้มคมต้องเฉียบ มันจึงมันจึงกิเลสมันจึงยอมอยากเห็นความจริงจังอยากเห็นมากมากเท่เดียวความเด็ดเดี่ยวมันมีเท่านี้จริงจังเด็ดเดี่ยวกล้าหาญน่าครบรสสมรภูมิอยู่ตัวไหนก็เดิเข้าตรงนั้นคำว่าถอยหลังไม่มีอยากเห็นอย่างนั้น หลบไปนั่นหลบไปนี่หลบจ,จิงก็ทังอะไรจึงก็ทังหมอนมีแด่น้ำลายหมอนมีแด่ลายลอยน้ำลายไหลเหลีมันก็มันก็บอกให้ดมน้ำลายของเจ้าของนั่นละ่ะวัดึ้นมันก็ยังเด็กข่มหัวให้นอนให้ดมอยู่อ่ อย่าไปคิดวันนี้ทําอย่างนั่นวันนั่นทําอย่างนั้นเนเหนื่อยต้องพักพอนอย่าไปคิดกิเลสมันมีทุกทุกอย่างอะไรสักหน่อยมันเอามาอ้างอะไรสักหน่อยมันเอามาอ้างนะอย่าไปคิด